หลวงปู่จามมหาปุญโญ พระมหาเถระผู้เป็นที่รักยิ่งของหมู่เทวดา หลวงปู่ได้พูดถึงบารมีของสมเด็จพระเทพไว้อย่างนี้ ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทางเรานะคะ หลวงปู่จามมหาปุญโญ พระมหาเถระผู้เป็นที่รักยิ่งของหมู่เทวดา ช่วงประมาณกลางเดือนมกราคม ตรงกับวันเสาร์ที่ 19 มกราคม 2556 หลวงตาสวงสิริปุญโญ ท่านเล่าให้กับลูกศิษย์ท่านฟังว่า ขณะที่ท่านกำลังพักอยู่ภายในกุฏิ เวลาประมาณตีสี่ตีห้า ได้มีเทวบุตรเทวธิดาจำนวนมากมายมหาศาล ลอยผ่านมาทางอากาศ เมื่อผ่านมาทางวัดศรีฐานใน ก็ลงมากราบนมัสการท่าน แล้วลอยไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือต่อ ไปทางจังหวัดมุกดาหาร จำนวนมากเต็มท้องฟ้า มีเทวดาเป็นหมื่นเป็นแสน ลอยอยู่เต็มท้องฟ้าเลย พอช่วงเช้าเวลาฉันจังหัน หลวงตาสวงจึงได้เล่าเหตุการณ์นี้ให้พระสงฆ์ที่วัดฟัง เรื่องเห็นเทวดาจำนวนมากลอยอยู่บนอากาศ พอเมื่อเวลาสายๆใกล้ๆเที่ยง พระที่วัดจึงมากราบเรียนว่า มีโยมโทรศัพท์มาแจ้งว่า หลวงปู่จามมหาปุญโญ ท่านละสังขารลงเมื่อเวลา 9:09 น.ช่วงเช้านี้เอง คือวันเสาร์ที่ 19 มกราคม 2556 หลวงตาสวงท่านจึงว่า มีหน้าถึงได้เห็นเทวดาจำนวนมากมายมหาศาลลอยมาทั่วทุกทิศทุกทาง ที่แท้ก็เพื่อไปรอรับหลวงปู่จามเรานี่เอง หลวงปู่จามท่านได้เคยกล่าวถึงองค์สมเด็จพระเทพไว้ว่าเทวดาฮักษาเพิ่นหลายแท้ เคยได้ยินพระผู้เฒ่าเล่าให้ฟัง อยู่กรุงเทพน่ะ รู้จักแม่หญิงเทพบ่ล่ะ ลูกศิษย์ตอบว่า รู้จักอยู่ครับ หลวงปู่ แม่หญิงนี่บ่ธรรมดาเอ๊ะ เป็นแม่หญิง แต่บารมีเพิ่นหลาย มื้อเฮาไปกรุงเทพ พักอยู่ มีเทวดาเข้ามาหาเฮา มารายงานตัวกะเฮา เฮาถามว่ามาแต่ไส เพิ่นรายงานให้ฟังว่า เพิ่นออกจากเวร ผลัดรักษาแม่หญิงเทพ แม่หญิง มีเทวดาเฝ้ารักษา จำนวน จุดๆๆ ผลัด ผลัดละ จุดๆๆ องค์ แล้วท่านก็หัวเราะ เทวดาฮักษาเพิ่นหลายแท้ บ่ธรรมดาเด้นี่ บ่ธรรมดา พวกเจ้าให้เคารพเพิ่นเด้ บารมีเพิ่นหลายแท้ แม่หญิงนี่ พ่อแม่ครูอาจารย์หลวงปู่จามมหาปุญโญ มิได้กล่าวถึงเป็นไปในทางพิสดารอะไร แต่ที่กล่าวมานี้ไว้เป็นที่ระลึกถึงองค์พระอาจารย์ ให้ได้ระลึกถึงเป็นสังฆานุสติ และอาจาริยบูชาเท่านั้น องค์หลวงปู่จามมหาปุญโญท่านเป็นพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ มีศีลวัดและจริยวัตรงดงาม ท่านปฏิบัติเข้มงวด และมีนิสัยชอบธุดงค์อยู่ป่าเป็นวัด ทั้งทางภาคเหนือและภาคอีสาน เป็นพระผู้เจริญเมตตา โปรดทั้งเทวดา พรหมและเหล่ามนุษย์ทั้งหลาย จึงไม่แปลกที่จะมีทั้งเทวดา พรหมและสาธุชน รักเคารพเทิดทูนบูชาท่านยิ่ง หลวงปู่จามท่านภาวนาจนมีแสงสว่างเต็มโลก เมื่อแสงดับไป มีหมู่เทวดา 30,000 มาหาติดต่อกัน15 คืน ล้วนแต่เป็นญาติสายโลหิตกัน พากันพักอยู่วัดถ้ำผาบึ้งนี้นานอยู่ มีหลวงตาเท่า เคยเป็นผู้ใหญ่บ้าน เป็นลูกศิษย์ของเพิ่น ครูบาอาจารย์มั่น ภูริทัตโต บวชอยู่เฝ้าวัด หลวงตาเท่าดีอกดีใจ จะได้หมู่มาอยู่ด้วย ชาวบ้าน 3-4 หมู่บ้าน อยู่รอบๆแถวนั้น เขาก็ใส่ใจการทำบุญให้ทานดีมาก เพราะได้ครูบาอาจารย์มาพร่ำสอนแนะนำเอาไว้ อยู่นี่ภาวนาดี จงกรมก็ดี อาหารก็สบาย ผู้คนก็สบาย เราก็กางกลด นอนหน้าปากถ้ำ ภาวนาอยู่นั้นสบายดีมาก ภาวนาอยู่ถ้ำผาบึ้งนั่นแหละ ไปอยู่ได้3 คืน พอคืนที่4เรากำหนดลมหายใจเข้าออก รู้อยู่ จนลมแผ่วเบา ลมดับไป เหลือแต่ผู้รู้ ขณะเหลือแต่ผู้รู้นั้น ก็เกิดแสงสว่างจุดเล็กๆ แล้วก็ขยายกว้างขึ้น กว้างขึ้น จนเต็มโลก มองไปทางไหน ไกลขนาดไหน รู้จักได้ เห็นได้หมด มันเหมือนกับการจุดเทียน แสงสว่างเริ่มขึ้น ขยายขึ้นเรื่อยๆ มันแจ้งไปหมด แต่มันแจ้งในสัตว์โลก แล้วก็ตั้งความสว่างอยู่อย่างนั้น เราก็พิจารณาดูอยู่อย่างนั้น นานประมาณ 20 นาที แสงสว่างก็ค่อยๆลดลง ลดลง จนเหลือจุดเล็กแล้วก็ดับไป เราก็รู้ตัวอยู่ พอแสงนั้นดับไปแล้ว เราก็ถอนจิตออกมา นั่งพิจารณาวิจารณ์อยู่ ว่าอย่างนี้เราจะเรียกว่าเป็นอย่างใด พิจารณาอยู่นาน หรืออย่างนี้หรือที่เรียกว่าอาโลกสิณ พอพิจารณาได้อย่างนั้น จิตใจก็ปลอดโปร่งดี สักพักหนึ่งก็มีหมู่เทวดา 30,000 มาหา มาทำไม มาตามแสงสว่างนี้ เหตุอันใด ก็เพราะพระผู้เป็นเจ้าเคยเป็นญาติสายโลหิต เคยเป็นผู้ทำความดีมานานหลายภพหลายชาติ อยู่ที่ไหน อยู่เพชรบูรณ์ ยุคสมัยใด ยุคสมัยที่เป็นพระเจ้าจักรพรรดิอยู่7 ชาติ เวลาเขามาแล้วก็เข้ามากราบไหว้ คนที่ร้องห่มร้องไห้บ่นว่าคิดถึงนานแล้วไม่เห็นมาสักที เขาก็เรียกเราต่างๆกัน บางคนก็เรียกว่าเจ้าพี่ เจ้าน้อง พระองค์เจ้า บางคนก็จะเข้ามากอด รัดคลอเคลียแข้งขา ผู้เป็นหัวหน้าก็ห้ามไว้ว่า ชีวิตนี้เป็นนักบวช เป็นศิษย์ของพระองค์ พระพุทธเจ้าแห่งเรา อย่าได้แตะเนื้อต้องกายของท่านนะ เราก็พูดคุยเขาอยู่นาน แล้วเขาก็ลากลับไป วันใหม่ก็มาอีก วันมาก วันน้อย หลายแสนหลายล้าน อยู่กันเต็มไปหมด มาจากเพชรบูรณ์บ้าง ผาม่านบ้าง ภูกระดึงบ้าง เมืองราชบ้าง นครศรีเทพบ้าง เอราวัณบ้าง นาแห้ว ด่านซ้าย มากัน เราก็บอกสอนให้ระลึกถึงคุณงามความดีของตน อันตนทำไว้ แล้วเป็นอยู่อย่างนั้น 15 คืน จึงหมดไม่มาหาอีก หมู่พระที่อยู่ด้วยกันเขาว่าท่านจามเป็นบ้าไปแล้ว พูดอยู่ได้คนเดียวดึกดื่นค่อนคืน ยิ่งพระสิงห์ คนกันทรวิชัย ยิ่งว่าให้เราหนักๆ หาว่าทำแตก ประสาทกินหัวขมอง พระผีบ้า เราก็เฉยอยู่ เพราะเขาไม่ได้ยินด้วย ไม่ได้เห็นด้วยกับเรา หากจะอธิบายอย่างไร เขาคงไม่เชื่อได้ น้อมกราบในองค์หลวงปู่จามมหาปุญโญเหนือเศียรเกล้า ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุกับผู้ที่มีส่วนจัดทำเผยแผ่เรื่องราวของครูบาอาจารย์ เพื่อเป็นธรรมทานให้กับท่านผู้ฟังทุกท่าน และถ้าหากท่านชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ